สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูพัชราพร ยานะเรืองนะคะ หรือครูแจ็คนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานนะคะ เป็น mind mapping นะคะ เป็นเรื่อง part of speech นั่นเองนะคะ นี่ค่ะเด็กๆ part of speech นะคะ ซึ่งนะคะคำว่า part of speech นะคะ คือคำพื้นฐาน 8 ประเภทนั่นเองนะคะ มีอะไรบ้างคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1 คือ noun noun คือคำนาม 2 ค่ะ pronoun pronoun คือคำสรรพนามค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ adjective adjective คือคำคุณศัพท์ ข้อที่ 4 ค่ะ verb ค่ะ verb คือคำอะไรคะเด็กๆ ใช่ค่ะ verb คือคำกริยาค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ คือ adverb adverb คือคำกริยาวิเศษณ์นะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ preposition นะคะ คือคำบุพบทค่ะ ข้อที่ 7 ค่ะ conjunction นะคะ conjunction คือคำสันธานค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 8 ค่ะ interjection นะคะ คือคำอุทานนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆนะคะทำเป็น mind mapping แบบนี้นะคะนะคะ เขียนตรงนี้ก็ได้นะคะ ข้อที่ 1 เป็น noun noun คือคำนาม คำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของนะคะ พร้อมยกตัวอย่างนะคะ เช่น man girl book นะคะ อะไรแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ เด็กๆ หวังว่าคงเข้าใจ และก็เดี๋ยวเปิดเทอมเรามาตรวจและทำความเข้าใจกันอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย